เรื่องงานการเรืองารเี่นรู้เนี่มีมโมาลงรวมลงรวมอยู่วัดเด้อรวมการทางเมืองผลรวมมารวมขายน้อยนึงดึงเนาะบรรยากาศเนาะสามคนเพื่ดีานหอมงซะมันเกี่ยวมกันหมดะี๋ยวทานบ้านนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทานขึ้นมาทานบนนี้พวกเท่าเนี่ มี่งาอย่างนี้เมืานเมื่อวานเกิ่ลงมาเนาะโอ้โหย่งนีมอนห้างกามาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ห้างกัลรวมบรรยากาศวัดแบบแบบสีเด้อสบายดีเด้อพี่น้องตอนหนึ่งไปมอนออกมาหากินเข่าคางนอกเด้อตลาดเด้ออาหารของกินอยู่ในตู้ออกกัร่วมแล้วก็มาตลาดร่วมดีวัดมากระเล้วแล้วก็เข้ามาตลาด เนี่ยอาหารกินข่อยกินง่ายๆข้าวจานหนึ่งก็พอแล้วไข่พะโล้ใส่กอกมาเสบๆก็ม,มีมอเดอร์ลูกปานมัทุกทุกคนมากินข้าวลำกันเอากินข้าวนอกบ้านมาเนี่ยเสบๆรบอดร่วมห้ากระล้วใส่เสื้อ ท้างเมืองผันลงมารวมหมดบ้านหน่วยเพศยิ่งเนาะสมาคมเพศยิ่งมาเสด็จน้ำกันเดอร์หลุานมีูก,ท,กทุกคนสุกแรงเสียแรงใจทุกพลังใจไม่มอนเนาะทุกสิ่งทุกอย่างหัดกันแพงกัน กันก็ได้มั้งโอ้โหโดนแพงอยนะประมาณเก่าสิบบาทกูเลยต้องกินแพงนะดันเงนะินกินแบบนี้นี่แพง แล้ปั่นน้ำพักหนอกบ้านะนะน้ำพักหนอกบ้านอ่ะห้าในนะแล้ปั่นน้ำพักหนอกบ้านจะปั่นน้ำพักหนอกบ้านอ่ะเอามาให้แม่เลยเด้อชงหนึ่งเด้อล่ะร้อนมันสั่งน้ำใบโบบกใ <c oughs> ส่น้ำใบโบ,บกกิน หิ้วเขาตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งสิบโมงสามสิบและ กิ <and then S 2> <laughs> right ้นเขาเอ้ยกิ้นเขาโม่เพื่อนกันเห็นแล้วก็ทักทายกันหม่ยังหรอกคนเดยียด โอ้กันจะแต่ในน้อยแต่สลิชแฉะกว่าพุ้นในเซโนมาให้ไปใส่เห็นกันซื้อเต้ ขาหมูวะาอ่าขาเป้ลหอขาเปินทอนขาอยู่ที่น่ด้วขาน Ở đây ạ. Là. À là. Ừ. <cười> <cười> Năm bay bố bố không xin thất bại Nam bay bố bố đó, nam hấp ngọt แ่บนี่แห้งกินหน้ามานันเลยดีท้องเลยเย็นท้องกินหน้ามานันเลยนะดีต่อสุขภาพกินถุงมือถุงมือ 好的 ต้องกินหลายอีกแล้ว คลิปนี้กับเมมอนเด้วพี่น้องเด้อโอเคบาย